สวัสดีครับ มาพบกับ Magic Dojo กับรายการ Digimon Extra Evolution นะครับผม
ครับ
วันนี้ครับกับ deck ที่อัปเกรดขึ้นมานะครับ Digimon Zero Two Plus ภาคไตรครับ
โอเคผมเป็นเบลเซมอนครับแต่ก็มีของอัปเกรดขึ้นมาจากทั้ง promo แล้วก็ชุดใหม่ๆด้วย
อ๋อ โอเค งั้นเราไปเริ่มเล่นกันเลย
ไปเดี๋ยวไม่ใช่
อะไรวะ
<laughs> อันนี้คือตอนปิด
อะไร
ไม่ตัด
มิว โอเค ความเร็วเป็นของคนเริ่มก่อน เอ๊ะ คนเริ่มก่อนเป็นของคนที่มีความเร็ว ได้ ผมเริ่มก่อนครับ
อะไรวะ
โอเค ไม่น่าเริ่มก่อนนะฮะพักไข่ครับ ลง เทเมอร์ครับ มีมี่
ครับ
แล้วก็โคจิโร่
โอเคเข้า turn ที่4 mem เนาะ จัวครับ โอ้โห โอ้โห พักไข่ครับผม เป็นนี้บอกว่าถ้าเห็น
ดิจิมอนฝ่ายตรงข้าม tap อยู่ในเข้า turn บวก2 mem ครับ
โอเคงั้นผมลงศพไปเลยอ่ะซาตานสเกลเกมอนผ่านแล้วครับ
เข้า turn จั่วครับ
ครับ
อีโวอุปามอนเป็นวีมอนครับ จั่ว อีโวเป็น เอ็กวีมอนครับ จั่ว ผมผ่านเลยดีกว่า
เฮ้ย
เออ
จะดีเหรอ
คุณลมอนหน้าทิ่มแล้วฮะผ่าน
อ่ะเชิญจั่วครับ อีโวเป็น อีมอนเนี่ยครับจั่ว จะได้มันไม่ได้ปรับเมมเนาะ
ไม่ได้ปรับครับ
งั้นลงน้องครับผมไอกับมาโกโตะจังผ่านแล้วตัวนี้ไปปรับเมมด้วยนะครับผม
เอาเทิร์นจั่วฮะ ยังไม่ออกไปแล้วกันข้างนอกมันน่ากลัว ลงนี่ครับสติงมอนให้ไป3 mem ครับ
โอเคเขาจะปรับเมมทั้ง3อยู่แล้วจัวครับสติงมอนจะโจเกตอย่างนั้นหรือ ไปเลยอีมอน เอาอีมอนโจมตีครับผมแล้วก็ใช้เทคของน้องครับบอกว่าแท็บสามารถโม่ top deck 1ใบครับผม เป็นวิซามอนบอกว่าเมื่อโดนโม่จาก top deck จะบวก1 mem ครับผมอ่ะ 1,000 Security ครับ ถ้าตายจะโดนโม่อีก2ใบ
ได้ครับ Security Check สติงมอน
ตาย โอเคเมื่อตายครับผมเทคจากไข่จะโม่อีก2ใบ อิมอนครับ แล้วก็น้องแฟนไม่มีอะไร โอเค ต่อไป ผมก็จะ อีโว
เอาเลยครับ
เป็นเบลเซมอนครับผม ตัวนี้บอกว่าเมื่อ อีโว ลงมาจะยิง เลเวล4ลงไป1ตัวครับ
อ้าวสติงมอนตัวที่2ไปแล้วครับ
<laughs> ไม่รีรอครับ นี่ไปเลย อีโว เป็น defeat เลยครับ3 defeat บอกว่าเมื่อ อีโว สามารถฆ่าแทมเมอร์ได้1ตัวก็ตัวแล้ว
ไปแล้วฮะฆ่าหมดเลยฮะเขาเทิร์นจั่วครับ
<laughs> ครับ ครับผม
ยังไม่ออกไปสติงมอน
ยังอีกเหรอ
เอ้ยไม่สติงมอนดิ
X
เอ็กวีมอนครับวีมอนครับเปิด4ใบหยิบ2สี
โอเค โอเค อะไรก็ได้ครับสองสี
อะไรก็ได้
โอเค
หยิบนี่ฮะไดโนบีมอนครับ
โอเคครับ
จากนั้นอีโวเป็นไลดามอนครับ
โอเค
ผ่านเลย
ไม่เป็น armor
ใช่ครับปรับเมมใช่ไหม
ปรับเป็น3ใส่ครับ แท็บครับ จัว พระไข่ครับผม นั้น อีโว เป็นอิมอนฮะ จั่วครับ โอ้โห มือไม่สู้ดี จากนั้นเอา Defeat โจมตี Security ก่อนเลยครับผม รอบนี้ไม่แท็บฮะ
เช็คครับวีมอน
ครับผม จากนั้นลงอิมอนตัวนี้ฮะ น้องบอกว่าเมื่อลงมาจะเปิด top ทั้งหมด 4 ใบครับผม แล้วก็หา เด็กแฝดกับเบลเซมอน 1 ไม่แฝดหรอกความจริง
เด็กแฝด
นี่ไง โอเค ได้แค่แทมเมอร์ครับ
เด็กแฝด
อันอื่นเก็บใต้กองครับผม จากนั้น ทำยังไงกับเจ้าตัวนี้ดี เทิร์นหน้าเขาจะ แปลงร่างมาแล้ว อ่ะ ลงอิมมอนสดอีก1ตัวแล้วผ่านเลยครับ
เขาเทิร์นจั่วครับ
ครับผม
ไป ดันขึ้นมาครับ เอ็กวีมอนโจมตี Security ครับคูปามอนเห็นคนไม่มีไส้จั่ว1ใบครับ
โอเค แจมมิ่ง
แทมมิ่งฮะ
เปิดครับ 15,000
แทมมิ่งฮะ
แจมมิ่ง โอเค
โจเกรสครับ
โอเค
ชิง
เป็น
เป็นไพดามอนครับไพดามอนเมื่อโจเกรสมาให้จับ1ตัวที่ พลัง 6,000 หรือต่ำกว่าไปใต้กองไปใต้กอง
ตัวนี้ตายโม่3นะ
เอาตัวนี้
โอเคโอเค
อันนี้มันมีความสามารถเมื่อเป็นไส้ โอเค ไพดามอนครับโจมตี Security ความสามารถอุปมอนครับ reset อีกรอบหนึ่งได้จั่ว1ใบ แล้วก็ Active ครับ เมื่อ Active Vmon บวก1 Mem ครับ
ครับ
จะเป็น 8,000 Jamming ครับผม
8,000 jamming 11,000ครับ
เรามา ทำอะไรสนุกสนุกดีกว่า
มีอีกแล้วฮะ
Hammer Spark ครับผม
โอเค บนเมมใบเดียวเนาะ
ใช่ครับ Evo เป็น Imperial Fighter Mode ครับเมื่อ Evo มาให้เตะตัวที่
ครับผม
power 10,000 หรือต่ำกว่าขึ้นมือ
โอเค
ครับ แล้วก็ โจมตี Security ครับ turn ละครั้ง ถ้ามีไส้เป็นสีฟ้า Active ตัวเอง มี Jamming ครับ
13,000 jamming
13,000 Jamming ครับ
5,000ไม่มีอะไรครับ
เอาไปอีกหนึ่งที
7,000ไม่มีอะไรครับ
นี่เลย โอ้ไมกามอน
โอ้
Merciful Mode ครับ
โอเค
เมื่อ Evo ลงมาครับ ทำลายดิจิมอนฝ่ายตรงข้าม1ตัว แล้วก็เอาการ์ดใน
หลุม
หลุมเขา10ใบกับใต้กอง แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้ความสามารถของ
อ่ะ ดีฟีจะไม่เกิดผล
Defeat จะไม่เกิดผลมาผมขอเลือก
ไขไม่ได้นะไขไม่เกี่ยว
ไปเลยตัวที่1 ตัวที่2ฮะ
no โคตรใจร้าย
ตัวที่ 3 ตัวที่4 ตัวที่5 6 7 8 9เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวตัวนี้มัน
เออโดนโม่บวกเมมนะ
10 9 10นี่เอาพวกนี้ครับ
โอเค
เหลือวิสาดมอนมาให้ในหลุม
ไม่ให้โม่ด้วย
เข้าผ่านแล้วฮะ
โอเคเข้า turn ที่6เมมนะ ตัวนี้นี่ถ้าเข้า turn
ถ้าเขา turn มันจะ เอาตัวเองลงหลุมครับ แล้วก็ยิง Security 1
ว้าวโอเคจั่วครับ no ได้ไงวะเนี่ย
นี่แหละพลังของ
อ่ะ ดันไปก่อน
Digimon Adventure Zero Two บวกภาคไตร
no งานเข้า
โอ้หลุมไม่ถึง10 Evo เป็นในนี่ไม่ได้นี่นะ
ใช่
แย่แล้ว
ตีสิเกี่ยว แท็บกันแท็บน้องเพื่อโม่1ใบครับ
ครับผม
ไม่มีอะไรตอนนี้ถ้าตาย น้องเนี่ยจะโม่3แล้วก็ไข่โม่อีก2
ครับ Security Check ครับ
โอเคตายจะโม่รวบ5ใบเอาตัวนี้ก่อน3ใบก่อน
ตายครับ
ไม่มีอะไรครับ
ครับผม
แล้วก็ไปหมดสองใบ เอ้ย ไม่มีอะไร
ว้าวแย่แล้ว
แย่แล้วแหละ 5 6 7 8 9 10แล้วไงต่อ มี10แล้วยังไง โดนเอาหลุมกลับแบบนี้นี่มันแย่ใช่ไหม
อื้อหือ
มันตีลุกได้ใช่ไหมพอปุ๊บมันจะเป็นตัวนี้
ใช่ครับมันจะย้อนกลับไปเป็น fighter mode ฮะ
ก็จะตีลุก
ใช่ครับ อ่า
Oh my god
อ่า
<laughs> ลงทดผ่านได้หนึ่งนะ
เข้า turn ครับ Merciful Mode ครับพิวยิง Security ทิ้งหนึ่งครับ จวด
No
ปักไข่เราตีเลย
โอเค มี Merciful เท่านั้นแหละทิ้ง เกมต่อดีกว่า เหี้ยมาโดนเขาเอากลับสีเขียว ดีฟีตายก็เกิดผล
สวัสดีครับ วันนี้ทาง Magic Dojo จะมาแนะนำวิธีการซื้อ product ต่างๆ รวมถึง single card ผ่านช่องทางที่ง่ายและรวดเร็วที่สุดภายใน 4 ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ ขั้นแรกเปิดไปที่เว็บไซต์ของเรา www.magicdojoshop.lnwshop.com 2. ล็อกอินหรือสมัครด้วยช่องทางที่ท่านสะดวกได้เลยครับ 3. เลือก Product หรือ Single Card ที่ต้องการ จากนั้นกดใส่ตะกร้าได้เลย 4. กดสั่งซื้อสินค้า จากนั้นก็กรอกรายละเอียดของท่าน และจ่ายเงิน อัปโหลดหลักฐานเป็นอันเสร็จเรียบร้อย เพียงเท่านี้เมื่อทางทีมงานของเราได้รับข้อมูลของท่านมา ก็จะนำสินค้ามาแพ็คและจัดส่งให้กับคุณลูกค้าทันทีครับ
โอเครอบนี้ผมเริ่มก่อนละ
แก้แค้นเต็มที่เลยฮะ
โอ้โห ชนะแล้วจริง
เอาชนะแล้วงี้ผมก็แย่ดีครับ
ปากใคร ลงน้องก่อนน้องครับจ่าย3ลงมาเปิดท็อป4ใบครับ1 2เฮ้ย ไม่เจอ ผ่าน
โอเคครับเธอจวดครับ
อะไรวะเนี่ย
สักไข่ครับลงวีมอนครับ
ครับผม
ตัวหนึ่งใบ รีโวครับ
โอเคครับ
ตัวหนึ่งใบ ลงไดสเกะและเคนครับ
โอเค
ผ่านครับ
จัวปึ๊บปึ๊บ แย่ละ ตอนแรกไม่แย่ตอนนี้แย่ละ
ชนะแล้วเนี่ย
ชนะยังไงวะเนี่ย
ให้9เลยเหรอ
คิดอยู่คิดอยู่
เดี๋ยวไปเปล่า
ผ่านเลยครับ
โอเคเข้า turn นะครับจั่วครับ
ครับผม
ดันออกมา หนูไดเคนครับบอกบวก1 mem ครับผม
โอเค
อีโวครับเป็นไดโนมิบอนเมื่ออีโวมาจับนอน1ตัวครับ
ครับ
โจมตี เอฟเฟกต์อุปมอนก่อนได้จั่ว1ใบครับเห็นคนไม่มีไส้เอฟเฟกต์ของสติงมอนได้จั่ว1ใบครับ
โอเคตาย ตุยตุยเย่
แล้วก็ขอลง วีมอนครับลงมาเปิด4ใบหยิบ2สีขึ้นมือ หยิบไดโน หยิบ หยิบไทดามอนขึ้นมือ
หมวยหมดเย่เขาเดินที่สามเองครับจัว โอครับ จั่ว แล้วก็โว วิสารมอนครับ ดีไหม 3เอาน้องลงสดไปเลยครับไม่โวแล้ว มาแล้ว
Active ครับ
ครับผม
เข้า turn ไดเคนบวก2 mem ครับมีฟ้าและเขียว
ครับ โอเค
จั่วครับ อีโว วีมอน จั่วครับ
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
Imperial ครับ จั่วครับ
โอเค
Imperial เมื่ออีโวให้เอาสีเขียวและสีฟ้าในไส้เลเวลไม่เกิน4ออกมา
เต็มไปหมดเลยแล้วเนี่ย
โจมตีครับ 14,000 ได้จั่ว1ใบด้วย
Security ครับ 1,000
จากนั้นอีโวครับให้2 mem ผ่านแล้ว
โอ้ ทำไมล่ะเนี่ย โอเคเข้า turn ที่2เลยครับจั่วก่อนดูมือก่อน ยากแฮะดันครับ อ่ะนี่ตีสีเขียวครับ 1,000 เท่านั้น
เช็คครับ
ตาย
13,000ครับ
โม่5ใบครับโม่อันนี้ก่อนอีมอนโม่3ใบ1จากนั้นตัวนี้ครับบอกว่าเมื่อโดนโม่จาก top deck จะโม่เพิ่มอีก3ใบครับ โอเคตัวนี้บอกว่าเมื่อโดนโม่จะทำการขุดอิมมอนจากในหลุม1ตัวขึ้นมาครับผมขุดเป็นตัวนี้ แล้วก็เทคตัวนี้ครับเมื่อลงมาเปิด4ใบ หยิบเบลเซมอนกับน้องแทมเมอร์ครับมีน้องแทมเมอร์ครับอันอื่นกับใต้กอง
คู่แฝด
คู่แฝดมันไม่แฝดนะครับมันแฝดนะแต่ผมเรียกมันว่าแฝดนะ
ไม่แฝด
มันไม่แฝดหรอต่อไปตัวนี้ครับโม่อีก2ใบ ตัวนี้ใบนี้บอกว่าเมื่อโดนโม่บวก1 mem
อ่า
ใบเดียวว่าเมื่อโดนโม่เปิดอีก3ใบโม่อีก3ใบ1 2 3
อ่า
อันนี้ว่าโดนโม่ยิงเวล4ลงมา1ตัวไปเลยไปเลย
โอเคสติงมอนตาย
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่
อ่า
ได้อยู่ แล้วไงต่อ ขอนับหลุมกันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ใบนะ
ขาดหนึ่งเมมมา
นั่นน่ะสิ
จักเลยแหละอ่าเนี่ย
นี่ไง แจ็คเลดครับบวก1เมม
อ่า
แต่มันยังยิงไม่ได้มันยังตีไม่ได้เอาไปยิงก่อนแล้วกัน อีโวครับตี จั่วไปนี่ว่าเมื่ออีโวลงมายิงเลเวล4ลงไป1ตัวไปเลยแจมมิ่งก่อน
โอเควีมอนตาย
จากนั้น มันติดซิกเนตนะ โอ้เธอหน้ากี่เวฟวะเนี่ย อ่ะ1ละ1อันนี้2ถ้าอีโวปุ๊บโจเกตตาย รู้สึกไม่ดีอ่ะแจ็คเลตก่อนบวก1เมม อันตรายจริงๆเลยคนนี้
พยายามทำอะไรอยู่เหรอครับเนี่ย
พยายามเอาตัวรอดยังไงล่ะครับฆ่าก่อนเลยอ่ะจัว โอเคฆ่าแทมเมอร์ครับผ่านที่2เมม
เออ active ครับ
ครับ
จั่วครับ ด้าน
เขายิ้มแปลกๆแสดงว่าเขาชนะเราแล้วสินะ
บ้า
แหมบ้า
ตีครับจั่วหนึ่งใบ14,000
15,000มาจึ๊บ11,000ครับ
แจมมิ่งตีครับจั่วหนึ่งใบครับ
ครับ2,000ครับ
อืม
อย่าบอกนะว่า
อยู่แล้ว
โน้ ดีอ่ะดีนะที่ให้ไปแค่2
อืม
มีไพ่ดามอนบนมือวะ
ต้องโจเกตแล้ว
เฮ้ยดูหลุมทำไมนี่คุณไม่ได้เล่นกันหลุม
โจเกตครับ
ครับผม
ไดนามอนครับ
โอเค
อ่า
มาได้ตัวเดียว
เตะใต้กอง
ครับผม
อ่าตีลุก เมื่อลุกได้บวกหนึ่งเมมครับได้จวนหนึ่งใบ
ครับ
จากสปริงมอน8,000ครับ
ผ่าน เฮ้ยทำไมสีเขียวไม่แข็งแกร่งเลยวะ
โจมตีอีกครั้งครับจั่วอีกหนึ่งใบจากสปริงมอน
การยิงปุ๊บปุ๊บน้อง ได้น้องพอดี
ไม้ใบนี้ครับ
โอ้โห
จับ ดิจิมอนหนึ่งตัวฝ่ายตรงข้ามนอนแล้วก็ส่งที่ตัวส่งดิจิมอนที่นอนอยู่หนึ่งตัวขึ้นมือครับ
ลาก่อน
บายบาย
งานเข้า เขาตัว เขาได้ ทำไงวะเนี่ยเอาทำไมการสับหลุม คิดก่อนนะ ทำไงอ่ะ ต่อให้ล้างได้ก็ จะโดนอะไรแปลกๆหรือเปล่าอ่ะอีโวก่อนครับอีโวก่อน ต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอนเลย
ตายแน่ อะไรกันที่แปลกๆนะ
ทำไงดีวันนี้ จ่าย4ครับ
โอ้โห
อันนี้บอกว่ายิงดิจิมอน1ตัวนะครับเริ่มที่เลเวล4แล้วก็บวก1เวลต่อ10ใบในหลุม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 4 5 6 7 8 9 10ยิงได้ถึงเวล6
ครับ
ก็ต้องยิงตัวนี้อ่ะยิงตัวนี้ปล่อยมันไปเถอะ
โอเค
แล้วไงต่อ
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ไม่มี
อีกใบหนึ่ง
เอาน้อง น้อง
ผมผิดหวังในตัวคุณมากครับ
สู้ไม่ได้อะไรวะ เด็กยังเดือด
โจมตี
เอาสเกลไป
KO
ตายก็ได้ ทึบไม่ใช่ทึบนี่ ไม่ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Digimon Extra Evolution ในเกมนี้เนาะก็ถือว่าเรียกว่าเล่นได้สนุกเลยนะครับผมยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ของ Magic Dojo ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย